สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นการอัปเดตที่ยาวนานมากนะ เราไปดูความสามารถกันดีกว่านะครับ ความสามารถของตัวละครใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ชื่อว่าศรีกานดีนะครับ ชื่อมันก็แปลกๆนะ ก็ความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 40% อัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายไปยังหัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% ก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension เนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากนะ 40% ไม่แสดงผลบวก 10 ก็สาย victory แน่ๆนะครับ ความสามารถต่อมานะ เมื่อตกหัวมุมโอกาส 90% ยิงปืนฉีดน้ำไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถว นี่มันไอลิงนี่ ใช่ไหมไอลิงเวอร์ชันอัปเกรด เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอกาส 70% ยกเว้นค่าพันทานนะ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดภายในแถว นี่มันไอริง ไอริงเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ตัวนี้เป็นความสามารถที่ one turn kill แน่นอนนะไอริงตัวนี้เนาะ เราจะเรียกมันว่าไอริงเวอร์ชันอัปเกรดไอริงที่ถูกปลุกนะครับ ก็จี้ที่เขาแนะนำนะครับ ไม่มีเล็กมอเตอร์ว่ะ ถ้ามีเล็กมอเตอร์เนี่ย ตัวนี้ก็จะโหดนะ เรามาดูที่กิจกรรมตัวละครครับผมถ้าเราอยากได้นะศรีกานดีเนี่ย เราต้องตามหาธนูของศรีกานดีนะครับ 5 ชิ้น ถ้าอยากได้ดาร์กเลนนะ ตามหา อัญมณีที่ถูกปลุกของเลนนะครับ ถ้าต้องการซีโร่นะครับ ตามหา ธนูของศรีกานดีนะครับ 2 ชิ้นนะ ถ้าต้องการเลนปกตินะครับ ตามหาการ์ดอัญมณีที่ถูกปลุกของเรนนะครับ 2 ชิ้นเนาะ การ์ดอัญมณีที่ถูกปลุกของเลนแล้วก็ ธนูของศรีกานดีนะครับ สามารถหาได้จากลูกบาศก์นี้นะ ลูกบาศก์ วัตถุดิบอีเวนต์แบบเลือกนะครับ ก็ สามารถเอาเครื่องประดับนะครับ 3 ชิ้นกับธนูนะครับ 3 ชิ้นเนาะ แล้วก็ สร้อยนะครับ อย่างละ 3 ชิ้นนะ เอามาแลกเป็นลูกบาศก์เลือกไปได้เลยเนาะ ตามหา 5 ชิ้นนะครับ ก็สรุปเลยตามหาอย่างละ 15 ใบนะครับ ยากนะอีเวนต์นี้ ยากมากครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ย ทีมงานเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนจะเกลียดไอรินอยู่แล้ว เวลาไอรินมาเนี่ย มันจะยากมากครับอีเวนต์ แล้วก็ไม่ค่อยเอามาเลหลังด้วยนะไอริน พอเอามาเป็นตัวละครแบบเนี้ย ซึ่ง ความสามารถเนี่ยเก่งกว่าไอริน เก่งกว่าไอริน มันก็ต้องหายากสุดๆเลยล่ะนะครับ ตามหา 15 ใบนะ มีอีเวนต์ Battleground ด้วยนะ 2021 นะครับ นี่นะ การ์ดใบนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากอะไรบ้างเนาะ ก็1เลยนะครับ เมื่อเรา login นะครับ login จะได้1ใบเนาะ แล้วก็ชนะแผนที่เมิดแลนด์นะครับ ได้2ใบนะ ชนะ1ครั้งได้1ใบนะครับ ชนะ2ครั้งก็ได้2ใบนะ แล้วก็สามารถหาได้จากการส่งโค้ดเวอร์1ครั้งนะครับ ต่อ1วันเท่านั้นนะ วันละครั้งส่งโค้ดเวอร์ทุกวันนะ โค้ดเวอร์สีทองนะครับ แล้วก็เป็นได้จากลูกบาศก์สงครามอาณาจักรนะ ก็น่าจะเหมือนเดิมทั่วๆไปนะครับ เป็นการแข่งขันเนาะ มันน่าจะมีกิจกรรมที่หน้าเพจด้วยล่ะ ที่เป็นใบ้คำถามแล้วก็มาเคลียร์ภารกิจนะครับ นี่ไงนะ Battleground ใช่ไหมสงครามอาณาจักรนะครับ ระยะเวลาเนาะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 21 พฤษภาคมนะครับ ก็ ถ้าเรา ชนะเนี่ย อันนี้เราน่าจะได้นะ เป็นตัวละครที่เราจะได้ ปกติอ่ะมันจะมี2ตัวมาแจกให้เราเลือกอ่ะเนาะ เป็นตัว Battleground ก็มีอีเวนต์รับสูงสุดด้วยนะ นี่นะครับ เป็นการมาของศรีกานดีเนาะ นะครับ วันแรกรับไปเลย200 เพชรนะครับ วันต่อมาเป็นลูกบาศก์ ป้องกัน PR นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ต้องการนะ ลูกบาศก์ป้องกัน PR ลูกบาศก์เลือกแสง ลูกบาศก์ ของขวัญพิเศษเนาะ 500 เพชรแจกไปเลยนะครับ 2,000 เพชรนะ นี่มีออฟตัดการ์ด มีออฟอะไรเยอะแยะ มีแพ็คการ์ดสุ่มนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มจี้เนาะ วันสุดท้ายวันที่ 22 1,000 เพชรเลยนะ แล้วก็ชนะนะครับ เล่นชนะ เอ้า ไปเล่นมาตอนไหน ไปเล่นมาตอนไหนเนี่ย ก็นะครับ ส่งโค้ดเวอร์นะครับ โกโค้ดเวอร์คืออะไรอ่ะ น่าจะโค้ดเวอร์สีทองนะ สูงสุด 50 ครั้งเนาะ ได้ลูกอมดาวนะครับ แล้วก็เล่นชนะเนาะอันแรก สำหรับตัวละครใหม่นะครับ แนะนำให้ตามหาไหมนะ ถ้า มีเลคมอเตอร์นะครับ ใครที่มีเลคมอเตอร์อยู่แล้ว เลคมอเตอร์ จะเป็นตัวแดงๆอะครับ ตัวนี้นะเลคมอเตอร์นะครับ หรือว่าตัว อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าใครมีเลคมอเตอร์เนี่ย แล้วไม่มีไอลิงนะ ก็ ตามหามาเล่นกับเล็กมอเตอร์ก็ได้นะ เป็นตัวละครที่โหดใช่ไหมอย่างทุกคนก็น่าจะเห็นวิธีการเล่นของไอรินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ one turn kill นะครับ แต่สมัยนี้มันก็มีจี้เครื่องรางที่ป้องกันได้แล้วนะครับ มันก็ป้องกันได้บางส่วนแต่ skill เนี่ย ถ้าเราไม่ one turn kill นะครับ เราเล่นสายล้มได้สบายเลยนะสร้างแรงมาร์เนี่ยตั้ง 40% นะครับ แล้วก็กลับมุมอีกนะครับ เป็นตัวละครที่ดีนะ แต่10,000น่าจะถึงอ่ะ ถ้าจะทำจริงๆอ่ะ10,000น่าจะถึงนะครับ สุ่มแพ็กการ์ด200เนาะ น่าจะถึง10,000อ่ะเว้นเนี่ย โห ขายรัวๆครับผม ไปดูลูกอมดาวนะครับ ลูกอมดาว ป่องแป้งออกไปแล้วเนาะ ป่องแป้งไปแล้ว เรามาดูที่ประกาศกันครับ Battleground เนาะ กิจกรรม Battleground นะครับ เมื่อเปิดแพ็กการ์ดทีมนะครับ อ๋อ มันจะมีแพ็กการ์ดทีมมาให้นะครับ เราจะได้อยู่ทีมไหนนะครับ ระหว่างทีมคาซัสกับทีม ทูตสวรรค์แอสลังนะ เฮ้ย มีทูตสวรรค์แอสลังมาด้วยว่ะ คาซัสก็ดีดีทั้งหมดเลย อยากได้2ตัวเลย ไม่มีสักตัว เรามาดูที่ ประกาศกันนะ มันน่าจะอยู่ในนี้แหละ ไหนว่า Battleground นี่นะ Battleground นะครับ เมื่อเรา login เนี่ย เราก็จะได้ login ก็คือการเข้าเกมนะครับ เราก็จะได้ Battleground เนาะ แพ็กการ์ดเลือกทีมนะครับ สงคราม อันนี้ลองไปดูที่กล่องของขวัญนะ ไหนนะ จะมีแพ็กการ์ดมาให้นะครับ น่าจะอยู่ในนี้แหละ แพ็กการ์ดทีม นี่ไง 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 นี่นะครับ มาเลือกทีมนะครับ Battleground กันเถอะนะครับ Battleground แพ็กการ์ดทีมสงครามอาณาจักรแบบเลือกเนาะ แบบเลือกเหรอ เลือกเหรอ เอ้า มันไม่ได้เลือกเนี่ย มันสุ่ม ไม่เกมมั่วนะ ก็ได้อยู่ทีมคาซัสนะครับ ใครอยู่ทีมเดียวกันบ้างนะ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ใครอยู่คนละทีมก็เป็นศัตรูกันนะครับ เราต้องแข่งขันกันนะครับ มาดูกันว่าทีมใครจะเป็นผู้ชนะเนาะ และอยู่ทีมคาซัสนะครับ ก็อันนี้นะ อันแรกนะ ทีมคาซัส อันที่2นะครับ ระยะเวลาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่2ทุ่มนะครับ ถึง4ทุ่มของแต่ละวันนะครับ รายละเอียดเนี่ย กิจกรรมพิเศษสำหรับอีเวนต์ Battleground นะครับ อ๋อในเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ยถ้าเราเข้าเกมเราก็จะได้แต้มสงครามอาณาจักร1แต้มนะครับ แล้วก็ในเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ยถ้าเราชนะในแผนที่เมิร์ดแลนด์เนี่ย เราก็จะได้รับ แต้มสงครามอาณาจักรเหมือนกันนะครับ1แต้มถ้าเราส่งโค้ดเวอร์ทองในเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ยก็รับแต้มสงครามอาณาจักรเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่4ทุ่มสิเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ Battleground 2 นะครับภารกิจพิเศษนะครับประกาศผ่านทาง Facebook นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับพิมพ์ที่ Facebook ไปว่า LINE เกมเศรษฐีนะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามเพจอยู่เนาะ เวลา 13:30 น.นะครับผู้เล่นจะต้องทำภารกิจในช่วงเวลากิจกรรมนะครับเมื่อทำภารกิจเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับ Battleground ลูกบาศก์สงครามอาณาจักรคูณ1นะครับลูกบาศก์สงครามอาณาจักรเนี่ยจะเป็นการสุ่มครับสุ่มแต้มว่าเราจะได้กี่แต้มนะ ถ้าเป็นเหมือนทุกรอบนะมันจะมีคำใบ้ที่เพจ LINE เกมเศรษฐีครับเราเคลียร์ภารกิจเราหาคำตอบของคำใบ้นั้นอ่ะเราก็มาทำภารกิจ เราก็จะได้ ลูกบาศก์แบบเลือกมานะลูกบาศก์แบบเลือกไม่ใช่ลูกบาศก์แบบเลือกลูกบาศก์ Battleground นะครับสุ่มแต้มเนาะสุ่มแต้มนะครับแล้วก็ Battleground นะครับกาวพิเศษ3เนาะ ก็ สะสมนะครับแต้ม Battleground A นะครับแล้วก็แลกรางวัล แลกรางวัลเนี่ยเราสามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่7เนาะ ถึงวันที่21นะครับ ก็รางวัลแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามี1แต้มเนี่ยเราอันนี้เราเข้าไปดูที่ไอ้นี่ได้เนาะแล้วก็ Battleground 4นะครับ โอ้หลาย Battleground มากนะ Battleground 4นะครับ ล็อกอินเนี่ยเมื่อเราล็อกอินในเวลา 13 นาฬิกาถึง 13:30 น.ของวันที่ 21 นะครับถึงวันที่ 25 นะครับเดือนนี้นะ วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 อย่าลืมเข้ามาล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ ล็อกอินเนี่ยเราก็จะได้ รับฟรีนะครับตัวละคร S บวกและเพชรนะ ก็ทีมที่ชนะนะครับรับ200เพชรเนาะทีมที่แพ้รับ100เพชรทีมนี้ก็คือเราอยู่ทีมใครล่ะทีมคาซัสหรือว่าทีม อะไรที่เราสุ่มได้ จากแพ็คทีมนะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับ อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะดาบคาซัส A คูณ1นะครับ แต้มอาณาจักร A บวก10แต้มเนาะ ได้เป็น Battleground โลโล เดี๋ยวดาบคาไซแลกโลโล่เหรอ ก็รางวัลนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็ตามเนาะถ้าเราได้แต้มสงครามอาณาจักร A บวก10 แต้มเนี่ยแลก Battleground โลโล่นะครับ ในวันที่เท่าไหร่ไม่บอกด้วย อันนี้ก็รอดูอีกรอบหนึ่งเนาะ Battleground โลโล่นะครับความสามารถเนาะเมื่อตกแรงไม้นะครับของฉันหรือว่าก่อสร้างเนี่ย 90% นะครับดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องเนาะหลังจากนั้นก็จะขังฟองสบู่นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงไม้ของฉันเนาะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่พื้นที่ของฉันนะครับเพิ่มค่าพันทานเท่ากับจำนวนพื้นที่ที่เรามีนะครับคูณ 40 เนาะมากถึง 200% นะครับและโอกาส 40% เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นเนาะ นี่แหละโลโล่ที่เราจะได้ฟรีนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย นี่นะ Battleground มันยังไม่มีให้แลกนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันเนาะเราต้องเก็บ10 แต้มนี้ให้ได้ก่อนมั้ง เก็บไปก่อนนะครับ แต้มนี้นะครับ อย่าลืมเก็บ เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไร ก็สรุป Battleground นะครับสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้นะครับอนาคตยังไม่รู้เนาะ แต่ก็บอกไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบันนี้เราก็คือนะครับในเวลา 2 ทุ่มนะครับถึงเที่ยงคืนเนี่ย เราเข้ามาล็อกอิน1ครั้งนะครับแล้วเราก็เล่นให้ชนะนะครับเล่นให้ชนะในแผนที่เมิดแรง2ครั้งเนาะแล้วก็ส่งใบโคเวอร์สีทอง1ครั้งนะครับแค่นี้นะครับ ในเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วก็ ในเวลา 13:30 น.นะครับไปที่ Facebook นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ ไปดูคำใบ้แล้วก็มาทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะ แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไปนะอันเนี้ย อุ้ย เริ่มต้นที่50เพชรนะครับถึง 1,000 เลยนะลูกบัตรเนี่ย ว้าว โอเคนะครับเข้าเรื่องถึงอีเวนต์นี้นะครับก็อีเวนต์ใหม่นะครับ อัปเดตใหม่นะศรีกานดีเนาะก็ ใครที่มีเพชรต่ำกว่า 10,000 เนี่ย ไม่ต้องทำก็ได้เนาะเพราะว่ายากมากใครมีไอรินอยู่แล้วก็เล่นไอรินไปก็ได้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยไอรินเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เอามาเล่นแล้วใช่ไหม ก็ไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นแล้วเนาะไอริน ถามว่าตัวนี้มันดีไหมนะครับมันดีนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากเป็นไอรินที่เวอร์ชันอัปเกรดเลยนะครับไอรินเวอร์ชันที่เก่งขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะหวังผลได้นะ ลงแชมเปี้ยนลีกพอได้นะครับแต่ก็ ให้ทาโร่หมีก็ยังสามารถกัน victory ได้เนาะ แต่ตัวเนี้ยมันก็เอาไปเล่นสายล้มได้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนั่นแหละนะครับ เก็บกุญแจครอบครัวไว้ดีนะตัวเนี้ย สีการดีเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีเพชรน้อยกว่า 10,000 ก็ผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ อีเวนต์อื่นๆนะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ทำไมเมื่อกี้มันขึ้นว่ามีคนได้ zero ถ้าไม่แลกตัวนี้จริงๆนะครับ ถ้า หลายคนอาจจะอยากได้ เลนใช่ไหม ถามว่าเลนดีไหมนะครับ เลนเนี่ยตัวนี้เป็น แบบ ก็ เมื่อเราตกแลนด์มาร์คเนี่ยเราก็จะสร้างเครื่องหมายให้กับฝั่งตรงข้ามแล้วก็เรียกมาเนาะคล้ายๆกับนาเดียเนาะแต่เป็นเรียกในแถวใช่ไหม มัน ก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันเล่นยากนะครับ มันต้องมีแลนด์มาร์คให้ครบทุกแถวเนาะแต่มันก็มีสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในตัวด้วยนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะครับ แต่ก็เอามาเล่นได้นะครับ ถ้าใครอยากได้เนาะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าแนะนำจริงๆนะ 2 ตัวนี้เลนกับสี กาลีน สีกาลาน สีอะไรวะ <laughs> 2 ตัวเนี้ยนะ ถ้าให้แนะนำนะครับ แลกสีการดีดีกว่าเนาะ ก็มาเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ อยู่ทีมอะไรกันบ้าง <laughs> บ๊ายบายครับ